รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Action อ๋อสวัสดีครับผมกู๊ด Around Song ครับตอนนี้ก็เรามานั่งคุยในเรื่องของแบงค์และเหรียญนะครับซึ่ง ท่านชื่อพี่พี่อะไรครับสวัสดีครับพี่ชื่อพี่อะไรครับพี่ สวัสดีครับผมกู๊ด Around Song วันนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์พี่ท่านหนึ่งครับซึ่ง พี่ชายคนนี้ท่านก็เป็นหัวหน้าบริษัทพี่ท่านเขามีเกี่ยวกับพวกเหรียญของเหรียญแบงค์นะครับพวกแบงค์เหรียญอะไรพวกนี้ท่านก็สะสมไว้ไว้เยอะเหมือนกันนะครับซึ่งในคอวันนี้เราจะล้วงคอของ อ่าพี่ท่านนี้นะครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าขอสัมภาษณ์พี่หน่อยครับ อ่าพี่มีเหรียญเกี่ยวกับพวกของ เหรียญและแบงก์อะครับผมอยากทราบว่าที่ในคอพี่ใส่เหรียญอะไรอะครับตอนนี้ ขอชมได้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อเป็นเหรียญ ดูก็ดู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 
อ๋อเป็นเหรียญของรัชกาลที่ห้าใช่ไหมครับ
ครับผม
เหรียญนี้พี่ได้มานานหรือยังครับ
ได้มานานครับนานนานครับ
ขอขอผมชมหน่อยได้ไหมครับเหรียญนี้พี่พี่ถอดจากคอได้ไหมครับเป็นเหรียญช้างสามเศียรนะครับนี้นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเหรียญที่เขาสะสมกันนะครับเหรียญนี้พี่พี่ชัยได้มานานแล้วยังครับพี่
ได้เลยครับได้เลย อ๋อได้มานานแล้วครับ
เป็นเหรียญ
เป็นเหรียญที่ตกทอดมาครับผม
อืม อายุประมาณกี่ปีได้แล้วครับตั้งแต่พี่ได้มาครับ
ได้มาผมได้มาประมาณสัก ห้าปีห้าปีครับ
ประมาณห้าปีแล้วนะครับพี่เป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่ที่หลายๆคนนะครับได้สะสมกันนะครับนักสะสมเหรียญเนี่ยจะรู้ดีครับเพราะว่าช้างสามเศียรของรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็เป็นเหรียญหนึ่งที่
ครับผม
มีราคามากนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญอัยราบรรพตหรือเหรียญหนวดช้างสามเศียรรศหนึ่งสองเจ็ดซึ่งตรงกับปีที่ครองราชสมบัติครบสี่สิบเอ็ดปีเหรียญนี้ได้สั่งให้โรงกษาปที่ฝรั่งเศสคือโมเนสดีปารีทำขึ้นโดยประติมากรคนดังชื่อออกัสตินบาเตสเป็นคนปั้นขึ้นและสั่งผลิตขึ้นในปีรศหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหรือคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดเท่ากับพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดแต่กว่าจะมาเป็นเหรียญจะสร้างเสร็จและส่งมายังประเทศสยามสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จสวรรคตแล้วรัชกาลที่หกจึงทรงมีพระราชดำรินำเหรียญนั้นมาแจกจ่ายเพื่อเป็นเหรียญที่ระลึกในงานพระราชพิธีพระบรมศพ สาเหตุที่ว่าเหรียญนี้ผลิตมากกว่า หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญ แต่ทำไมหายากก็มีเรื่องเล่าว่าช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกก็เลยมีคนนำเอาเหรียญนี้ไปหลอมเป็นเงินเพราะราคาเงินแท่งตอนนั้นราคาสูงกว่าราคาเหรียญบาทหนึ่งณขณะนั้นบ้างก็เอาไปทำเครื่องเงินขัดเงินเข็มขัดเงินหรือสร้อยเงินเลยทำให้เหรียญมีจำนวนน้อยซึ่งทำให้ราคาแพงสำหรับเหรียญหนึ่งสลึงและเหรียญสองสลึงนั้นได้สั่งให้ผลิตก่อนเพื่อทอดพระเนตรสันนิษฐานว่าให้ผลิตขึ้นแต่ได้สิ้นราชการเสียก่อนจึงมีเพียงเหรียญต้นแบบเท่านั้นเหรียญนี้นิยมเรียกกันในวงการว่าเหรียญเอเซ่ซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศสมีความหมายว่าต้นแบบ
นี่ถ้าใครมาขอ อ่าสองแสนปล่อยเลย
สองแสน
อืม
แต่นี่แหละความหล่อพี่
<laughs>